ต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่นะครับลองจินตนาการดูนะครับถ้าวันหนึ่งแอฟริกาตะวันออกหลุดออกจากแผ่นดินใหญ่แล้วกลายเป็นทวีปใหม่กลางมหาสมุทรฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับฉากในหนังไซไฟใช่ไหมครับแต่นี่คือความจริงทางธรณีวิทยาที่กำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆและน่าตื่นเต้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา รอยแยกแอฟริกันตะวันออกมันคือแนวรอยแยกขนาดมหึมาที่ลากยาวจากทะเลแดงผ่านเอธิโอเปียเคนยาแทนซาเนียไปจนถึงโมซัมบิกรวมระยะทางกว่า 6,000 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ไม่ใช่แค่รอยร้าวเล็กๆบนแผ่นดินแต่เขาบอกว่ามันคือแผลสดที่แผ่นเปลือกโลกกำลังแยกตัวออกจากกันอย่างช้าๆแต่มั่นคงด้วยความเร็วประมาณ 2-5 เซนต่อปีรอยแยกขนาดใหญ่นี้นะครับมันเกิดจากการแยกตัวของแผ่นเปลือกโลกแอฟริกันออกเป็น2ส่วน คือแผ่นนูเปียทางด้านตะวันตกและแผ่นโซมาลีทางด้านตะวันออกส่วนความลึกนั้นนะครับจะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 เมตรหรือประมาณ 1-3 กิโลเลยนะครับเช่นทะเลสาบแทนกันยีกาซึ่งอยู่ในแนวรอยเลื่อนแห่งนี้นะครับมันมีความลึกมากถึง 1,470 เมตรและยังเป็นหนึ่งในทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกติดอันดับโลกอีกด้วยนะครับปัจจัยที่มีผลต่อความลึกนั่นก็คือการยุบตัวของแผ่นเปลือกโลกการดันขึ้นมาของแมกมาใต้ดินการสึกกร่อนจากน้ำและลมกิจกรรมของภูเขาไฟในบริเวณนั้นนั่นเองนะครับที่ทำให้เกิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับที่นี่เป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกกำลังแยกตัวออกจากกันและในอนาคตข้างหน้าอีกหลายล้านปีอาจทำให้แอฟริกันตะวันออกแยกตัวออกกลายเป็นทวีปใหม่ในมหาสมุทรอินเดียก็เป็นไปได้นะครับมันคือแผ่นดินที่มีชีวิตการแยกตัวของแผ่นเปลือกโลกทำให้แมกมาจากใต้ดินดันตัวขึ้นมาเรื่อยๆส่งผลให้พื้นที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยภูเขาไฟทั้งที่ดับแล้วและยังมีการปะทุอยู่นะครับเช่นภูเขาไฟคิลิมันจาโรอยู่จุดที่สูงที่สุดในแอฟริกาภูเขาไฟโอโดอินโยเลงกันภูเขาไฟที่พ่นลาวาคาร์บอเนตซึ่งหายากสุดๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพื้นที่รอยแยกนี้จึงมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งหุบเขาทะเลสาบและโลกใบใหม่หนึ่งในผลพวงที่เห็นได้ชัดจากการเกิดรอยแยกก็คือภูมิประเทศที่ว้าแหว่งและน่าทึ่งเช่นทะเลสาบแทนกันยิกาซึ่งเป็นทะเลสาบที่ลึกเป็นอันดับ2ของโลกทะเลสาบมาลาวีหนึ่งในทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งอยู่ที่จุดต่ำกว่าระดับน้ำทะเลและถือว่าร้อนจัดสุดๆเลยนะครับพื้นที่เหล่านี้คือของขวัญจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกและยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดรวมถึงมนุษย์โบราณที่อาจจะเป็นบรรพบุรุษของพวกเราด้วยนะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากการแยกตัวนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณ 500-100 ล้านปีนะครับ แอฟริกาตะวันออกอาจจะฉีกออกจากทวีปใหญ่และกลายเป็นทวีปใหม่พร้อมมหาสมุทรแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่กลางทะเลพูดง่ายๆก็คือพื้นดินที่เรายืนอยู่นี้ไม่เคยหยุดนิ่งเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับรอยแยกแอฟริกันตะวันออกคือหนึ่งในหลักฐานที่น่าทึ่งที่สุดของโลกเราที่ยังมีชีวิตอยู่และกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่แค่เรื่องของภูเขาไฟ หรือรอยร้าวธรรมดา แต่มันคือการถือกำเนิดของทวีปใหม่ที่อาจเปลี่ยนแปลงแผนที่บนโลกของเราไปตลอดกาลเลยนะครับ อย่างเมื่อก่อนโลกเราเคยมีแผ่นดินรวมกันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เรียกว่ามหาทวีปพันเจีย ซึ่งเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่มหึมาที่รวมเอาทวีปทั้งหมดไว้ในแผ่นเดียวกันนะครับ มหาทวีปพันเจียนี้ครับมีอยู่เมื่อประมาณ 335 ล้านปีก่อน และเริ่มแยกตัวออกจากกันเมื่อประมาณ 175 ล้านปีที่ผ่านมานะครับ กระบวนการนี้เกิดการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกทำให้ทวีปพันเจียแตกออกเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่ต่างๆ ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นทวีปต่างๆ ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ